เอาใหญ่ขึ้นแล้วไปครับผมถ้าใหญ่ขึ้นแล้วก็ผมขอไปช่วยเด็กเลยแล้วกันช่วยเด็กให้เร็วที่สุดเลยนะครับผมช่วยเด็กกันเลยครับผมไม่แบบให้มันเสียเวลาไปเปล่า เป็นฝูงเลยนะครับผมตายเลยทีเดียวตายเลยไปครับผมช่วยเด็กกันเลยเด็กกำลังร้องไห้ จับใส่ถุงเรียบร้อย ไป เรียบร้อยเด็กคนแรกนะครับผม แล้วก็เด็กคนที่สองอยู่ตรงนี้นะครับผมจะรีบวิ่งไปช่วยแบบให้เร็วที่สุดเลยนะครับผมป่าอ้อมมันลงตรงนี้เลยครับผมเยอะมากเลยทุกคนเอาตกไปแล้วตัวนึงถึกมากเลยว่ะโอ้ไม่โดนมันโอ้ยิงยังไงวะให้ไม่โดนเนี่ย ร้อย ตัวนึงอยู่ไหนวะ เอาแล้วอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ เอานี่ไง ตกแล้วตกแล้วหล่นแล้วหล่นแล้วไปช่วยเด็กกันครับผม เด็กคนที่สองผมมาแล้วเร็วมากเลยว่ะวันที่สาม ไปกลับบ้านกันน้อง เตรียมไปช่วยเด็กคนที่สามกันเลยนะครับผมเจอแล้วครับผม ที่อยู่ของเด็กคนที่สามนะครับผม เอ้า ยืนเฉย โดนนะ ไม่ใช่ป่ะ โดน โดน ร้อย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยขอให้ได้กล่องแดง ก็เป็นกล่องทองว่ะแต่ขอให้ได้ถุงยักษ์ไล่แล้วกันนะครับผม โอ้ได้ขวานแดงว้าก็ไปช่วยเด็กกันแล้วนะครับผมร้อยตอนนี้ เอาละ เป็นเลเวล6แล้วนะครับยังไงในที่สุดก็เจอแล้วนะครับผม ซ่อนตัวของเด็กคนสุดท้ายกันหมีอยู่เยอะมากเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โหน้องๆช่วยหน่อย ไม่น่าเลยน่าห้าวเลยครับทุกคนผมมีใครมาช่วยผมหรอโอ้งั้นเราไว้เจอกันใหม่ครับผม เอาละวันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมในเกม99คืนกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมก็มาเล่นกับน้องๆที่อยู่ในเซิร์ฟรวมเหมือนเดิมนะครับผมเอาละมาดูกันสิว่าถ้าเล่นกับน้องๆในเซิร์ฟรวมนะไม่ใช่เซิร์ฟส่วนตัวเนี่ยมันจะแบบจะปั่นจะแบบจะป่วนขนาดไหนนะครับผมปกติแล้วเนี่ยผมจะเล่นกับน้องๆที่อยู่ในเซิร์ฟในก่อนนะครับผมแต่วันนี้ช่วงนี้นั่นแหละไม่ใช่วันนี้ช่วงนี้ผมเล่นกับน้องๆที่อยู่ในเซิร์ฟรวมที่แบบไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับผมเอาละมันจะแบบสามัคคีหรือว่าแตกแยกกันแค่ไหนนะครับผมไปกันเลยเอาใหญ่ขึ้นแล้วไปครับผมถ้าใหญ่ขึ้นแล้วก็ผมขอไปช่วยเด็กเลยแล้วกันช่วยเด็กให้เร็วที่สุดเลยนะครับผมไปช่วยเด็กกันเลยครับผมไม่แบบให้มันเสียเวลาไปเปล่าที่มาทางนี้นะครับผมทางมาทางนี้ร้อยนั่นไงตรงนี้ครับผมใหญ่ขึ้นแล้ว โอ้โหเลโอ้โหเลโอ้โหเลมาเลยมาเลย เป็นฝูงเลยนะครับผมโอ้โหยอดตายเลยทีเดียวตายเลยไปครับผมช่วยเด็กกันเลย เด็กกำลังร้องไห้ จับใส่ถุงเรียบร้อย โอ้โหได้ถุงใหญ่โชคดีมากเลยว่ะได้ถุงใหญ่ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับผมที่เอาไปฝากน้องๆดีกว่าเนาะน้องเขาอุตส่าห์แบบเปิดแผนที่นะครับผมผมก็จะตอบแทนด้วยการเนี่ยเอาอาหารไปฝากน้องๆกันนะครับผมแล้วก็รีบไปช่วยเด็กคนที่สองเลยนะครับผมเราจะแบบจะเคลียร์ให้เร็วที่สุดเลย ไป เรียบร้อยเด็กคนแรกนะครับผม แล้วก็เด็กคนที่สองอยู่ตรงนี้นะครับผมจะรีบวิ่งไปช่วยแบบให้เร็วที่สุดเลยนะครับผมเอากลางคืนกำลังจะมาแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะไม่ทันว่ะไม่ก่อนแล้วไม่เจอถังน้ำมันไม่ก่อนแล้วนี่น้องๆเอาถุงดีมาฝากนี่เอาไป นี่ขอดูทิศทางอีกทีว่าอยู่ตรงไหนวะไอ้มันอยู่ตรงนี้ว่าผมไปทิศทางเปล่าน่าจะไปช่วยได้แล้วนะว่านี่ไงเพราะทางมันยังไม่เปิดนะเมื่อกี้นี้แบบยังไม่เปิดครับดูที่ยังไม่เปิดหมดเลย ป่า อ้อมลงตรงนี้เลยครับผม เยอะมากเลยทุกคน เอาตกไปแล้วตัวนึง ถึกมากเลยว่ะ เอาไม่โดนมันโอ้ยิงยังไงวะให้ไม่โดนเนี่ย ร้อย ตัวนึงอยู่ไหนวะเอาแล้วอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ เอานี่ไง ตกแล้วตกแล้วหล่นแล้วหล่นแล้วไปช่วยเด็กกันครับผมเด็กคนที่สองผมมาแล้วเร็วมากเลยว่ะวันที่สาม ไปกลับบ้านกันน้องโอเคผมช่วยเด็กแล้ว โอ้โหได้อาวุธปืนยอดมากเลยตุยมาป่านฟาดตุยเรียบร้อยครับผมเฮ้ยอันนี้มันถ้ำอะไรวะอ๋อผมเข้าใจแล้วไอ้ถ้ำอันที่สองนี่วะทุกคนถ้ำเลเวลที่สองที่สาม ถังน้ำมันไปครับผมนี่มีลัทธิด้วยว่ะ กวาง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  เตรียมไปช่วยเด็กคนที่ตามกันเลยนะครับผมน้ำไฟเป็นเลเวล5แล้วเนาะช่วยเด็กกันเลยนะครับผมเจอแล้วครับผม ที่อยู่ของเด็กคนที่สามนะครับผม ร้อยเอาดีนัก เอา ตรงนี้ เอา ยืนเฉย โดนนะ ไม่ใช่ป่ะ โดน โดน ร้อย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยขอให้ได้กล่องแดงก็เป็นกล่องทองว่ะแต่ขอให้ได้ถุงยักษ์เลยแล้วกันนะครับผม โอ้ได้ขวานแดงว้าก็ไปช่วยเด็กกันแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ใส่เกียร์หมาวิ่งกลับบ้านอย่างเดียวครับผมใครไปตุยตรงนั้นวะ เอาละ เป็นเลเวล6แล้วนะครับน้องเอ๋ยช่วยเติมหน่อยดิใครไปตุยอยู่ตรงนั้นวะอะไรก็ช่างนะครับผมต้องมาช่วยฉันแล้วน้องเข้ามาตุยอยู่นี่วะ อ๋อนี่ไง ผมขอเปิดกล่องทองตรงนี้ก่อนเผื่อว่าจะได้ยักษ์นะครับผม อย่างนั้นก็ได้เวลาปล่อยน้องๆกันแล้วนะครับผม ไม่ได้เอาอันนี้ดีกว่าไปหาของต่อครับผมนี่ปากถ้ำระดับยากนะเนี่ยกลับบ้านกันดีกว่านะได้เวลาเติมกองไฟแล้ว เรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็แคมป์ไฟใหญ่แล้วนะไปครับผมมุ่งหน้าไปช่วยเด็กคนสุดท้ายกันนะครับผม <laughs> ตกแล้วตอนนี้ ยังไงในที่สุดก็เจอแล้วนะครับผม ซ่อนตัวของเด็กคนสุดท้ายกันหมีอยู่เยอะมากเลยนะ อันตรายอยู่นะครับผม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โหน้องๆช่วยหน่อย ไม่น่าเลยน่าห้าวเลยครับทุกคนผมมีใครมาช่วยผมหรอโอ้งั้นเราไว้เจอกันใหม่ครับผม